ปลอมตัวเทสแคลนแต่เอารหัสหลักไปเล่น
ผ่านเข้าแคร์ไปเขาแบบนี้โอ้โหยโอ้โหย ยกหัวแคร์ได้เลยครับแบบเนี้ย กูตั้งราคาสูงขนาดนี้เมื่อกี้ก็ยัง donate มาหนึ่งหนึ่งกับกูหน้า stream ฮะ กูแปลกๆแล้วกูว่าแปลกๆแล้วเออไม่ใช่คนที่ donate นะว่ะนี่มันพี่เซียนเลยเฮีย กูโดนว่ะโอ้โห โอ้
Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts.
โอ้ย กูโดน
She knows what I think about.
โอ้ โหสองศูนย์แล้วเฮ้ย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 
One house, no shirt, no
มาปรับเก้าอี้แป๊บปรับให้มันต่ำลง มันจะได้ถนัดมือหน่อย ปึ๊บ โอ้ย
จะเที่ยงแล้ว
โอ้ย ไอ้โดนอีกแล้วว่ะ
The holes on my sweater. If I may just take your breath away.
ขอหัวละร้อยได้ไหมขอหัวละร้อยได้ไหม
ก็ไม่เอานะ
ขอหัวได้ดะขอหัวละร้อยได้ไหม หนึ่งหนึ่งกับพี่เซียนล่าสุดเท่าไหร่วะเมื่อประมาณสองสามปีก่อนไหม ใช่ใช่นะเคยหนึ่งกับพี่เซียนตอนสองสามปีก่อนอ่ะอุ้ยแล้วกูโดนแล้ว เมื่อประมาณสองสามปีก่อนเคยหนึ่งกับพี่เซียนตอนสมัยนู่นอ่ะสมัยผมยัง stream ในในไออะไรวะเฟซบุ๊กอยู่อ่ะ นั่นเนี่ยโคตรนานอ่ะ โอ้ยคนดูผมขอแบบขอสมาธิเลยนะเว้ยขอแบบเปิดโซนก่อน มา จิตปล่อยวาง
I hate the beach, but I stand in California with my toes in the
โอ้ย
Use the sleeves on my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity's
โอ้ย
neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh, she knows what I think about.
เขาไม่วิ่งให้เฉยเลยอ่ะงง
One love, one house, one love, one house,
โอ้ย โอ้โหเฮียแม่งดักหน้ามึงเลย โอ้เรียบร้อยล่วง เท่าไหร่วะ เจ็ดหนึ่งโอ้ my god ผ่านเข้าแคร์ไปเขาแบบนี้โอ้โห โอ้โห ยกหัวแคร์ได้เลยครับแบบเนี้ย